สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้า
ขอรายงานการปฏิบัติงานประจำสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสี่ มีดังต่อไปนี้ค่ะ
การตรวจวัดคุณภาพอากาศในพื้นที่ภาคเหนือเฉลี่ยมีค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ระหว่าง ยี่สิบหกถึงหกสิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร พี เอ็ม สิบ ระหว่าง สามสิบหกถึงเก้าสิบแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และ เอ คิว ไอ สามสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสอง การเกิดจุดความร้อนสะสมในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือพบ สองพันเก้าร้อยหกสิบสาม จุด สูงสุดในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ แปดร้อยสิบสี่ จุด รองลงมาเป็นพื้นที่ป่าสงวน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง จุด พื้นที่การเกษตร สองร้อยห้าสิบ จุด เขตสปกหนึ่งร้อยหกสิบ จุด และพื้นที่ชุมชนและอื่นๆ เจ็ดสิบสี่ จุด ริมทาง ห้า จุด ตามลำดับ โดยจังหวัดที่พบจุดความร้อนสะสมสูงสุด สาม อันดับได้แก่จังหวัดตากเกิดจุดความร้อนจำนวน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก จุด จังหวัดแม่ฮ่องสอนเกิดจุดความร้อนจำนวน สองร้อยแปดสิบห้า จุด จังหวัดเชียงใหม่เกิดจุดความร้อนจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบเก้า จุด สถานการณ์ภาพรวมของสัปดาห์นี้อยู่ในเกณฑ์ระดับดี เนื่องจากได้รับผลของฝนตก ซึ่งฝนตกหนักถึงหนักมาก บางแห่งของภาคเหนือในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า กุมภาพันธ์ ทำให้จุดความร้อนลดลงอย่างเห็นได้ชัด ทั้งนี้ได้มีการเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์และควบคุมพื้นที่เกิดไฟป่าในพื้นที่ดำเนินการอย่างต่อเนื่องพร้อมประเมินพื้นที่เสียหายสำหรับการปฏิบัติงานกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าที่ผ่านมาพลตรีถนัดพลโกสัยเสวีรองแม่ทัพภาคที่สามในฐานะรองผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าได้มอบหมายให้พันเอก Pongyut Ngamkasem รองหัวหน้าส่วนปฏิบัติการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าร่วมประชุมติดตามสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองณศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า จังหวัดเชียงใหม่และปฏิบัติการควบคุมไฟป่าในพื้นที่สองเป้าหมายคือตำบลก้ออำเภอลี้จังหวัดลำพูนและอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยโดยใช้เฮลิคอปเตอร์ปภ เค เอ สามสิบสอง เข้าลาดตระเวนและควบคุมไฟป่าในพื้นที่จนกว่าสถานการณ์คลี่คลายสำหรับการปฏิบัติงานในพื้นที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน สิบเจ็ด จังหวัดและชุดรณรงค์มีการดำเนินการที่สำคัญประจำสัปดาห์ดังนี้ การประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้และปลูกจิตสำนึกให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการป้องกันไฟป่าและหมอกควันจำนวน แปดสิบสอง ครั้ง ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างความตระหนักรู้ถึงภัยอันตรายของไฟป่าหมอกควันให้กับประชาชนในพื้นที่พร้อมกับประชาสัมพันธ์ผ่านสถานีวิทยุกระจายเสียงและเสียงตามสายในชุมชนจัดทำแนวกันไฟจำนวน สามสิบสอง ครั้งทำแนวกันไฟในพื้นที่ป่าชุมชนป่าต้นน้ำเพื่อป้องกันไฟป่าที่อาจจะเกิดจากสภาพอากาศที่แห้งแล้งพ่นละอองน้ำเพื่อลดปริมาณฝุ่นละอองในอากาศจำนวน แปด ครั้งบูรณาการทุกภาคส่วนทุกพื้นที่ออกปฏิบัติการฉีดพ่นละอองน้ำเพื่อสร้างความชุ่มชื้นในอากาศล้างเศษฝุ่นดินบนพื้นถนนดับไฟและลาดตระเวนในพื้นที่เสี่ยงจำนวน เก้าสิบแปด ครั้งเข้าลาดตระเวนพื้นที่เสี่ยงและวางมาตรการป้องกันไฟป่าในพื้นที่พร้อมประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดเตรียมกำลังพลอุปกรณ์ปฏิบัติการดับไฟป่าณพื้นที่เป้าหมายสร้างฝายชะลอน้ำจำนวน แปด ครั้งเพื่อสร้างความชุ่มชื้นให้กับดินเป็นแหล่งน้ำให้กับประชาชน ปัญหาไฟป่าหมอกควันรวมไปถึงฝุ่นละอองขนาดเล็ก คุณอย่าคิดว่ามันก็ผ่านไป เพราะมันจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของทุกคนครับ
อีกทั้งปัญหาโควิด สิบเก้า และปัญหาไฟป่าหมอกควัน เพียงแค่หยุดเผาคุณก็ช่วยได้แล้ว ขอให้ทุกคนมาช่วยกันนะคะ